เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการเปรียบเทียบรถยนต์ในรุ่นต่างๆ และคลิปใหม่ๆก่อนใคร อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตาม แล้วที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนในการลงคลิปใหม่ๆถัดๆไป สวัสดีชาว Z-Element Channel ทุกท่าน วันนี้เราจะมาพาทุกท่าน ฟังประเด็นดราม่าที่กำลังร้อนแรงอีกประเด็น ของรถยนต์ HYBRID อีกรุ่นของค่าย GWM นั่นเอง นั่นก็คือ HAVAL JOLION เจ้าสิงโตร่าเริง แต่ดูเหมือนว่ารอบนี้จะทำท่าร่าเริงไม่ค่อยออกเสียแล้ว เมื่อสมาชิกผู้ใช้รถยนต์รุ่นดังกล่าว ได้เริ่มออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ถึงอัตราบริโภคน้ำมัน ที่ดูเหมือนจะไม่ประหยัดเอาเสียเลย เมื่อเทียบกับรถยนต์ HYBRID ค่ายอื่นๆ ที่เป็นคู่แข่งในพิกัดใกล้เคียงกัน หรือแม้แต่เทียบกับรุ่นพี่ค่ายเดียวกันอย่าง Haval เอช หก ที่ใช้เครื่องยนต์ในพิกัดใกล้เคียงกันนั่นก็คือ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ และในขณะเดียวกัน เอช หก ก็มีบอดี้ที่ใหญ่กว่ามาก รวมไปถึงน้ำหนักรวมของตัวรถที่มากกว่า กลับได้ค่าเฉลี่ยน้ำมันที่ดูจะสมเหตุสมผล และได้ค่าใกล้เคียงกับ Eco Sticker มากกว่าเสียด้วยซ้ำ ท่ามกลางราคาน้ำมันตลาดโลกที่ผันผวนตามสถานการณ์สงคราม ระหว่างยูเครนกับรัสเซีย ที่ยังไม่มีท่าทีว่าจะจบลงได้อย่างง่ายดาย มีการ sanction หรือคว่ำบาตรรัสเซียในหลายๆรูปแบบ รวมไปถึงการงดซื้อพลังงานจากรัสเซีย ซึ่งก็เป็นเหตุผลทำให้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ และไทยเองก็ได้รับผลกระทบไม่น้อยเช่นเดียวกัน โดยราคาน้ำมันเบนซินหน้าโรงกลั่น ณ วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ อยู่ที่ลิตรละ สี่สิบเจ็ดบาท สิบหก สตางค์ด้วยกัน โดยสมาชิกผู้ใช้งานโจไลอ้อนหลายๆคน ออกมาให้ความเห็น และแชร์ข้อมูลในกลุ่มของผู้ใช้งานโจไลอ้อนว่า รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากกับอัตราบริโภคน้ำมัน ทั้งๆที่ Eco Sticker มีการระบุอัตราความประหยัดน้ำมัน ในสภาวะการขับขี่ทั่วไปไว้ที่ สี่จุดสอง ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือคิดเป็น ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเอง โดยแบ่งเป็นอัตราการประหยัดในการขับขี่สภาวะนอกเมืองไว้ที่ หก ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือคิดเป็น สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร และเคลมอัตราการประหยัดน้ำมันในการขับขี่สภาวะในเมืองไว้ที่ หนึ่งจุดสอง ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือคิดเป็น แปดสิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเอง ถ้าอ้างอิงจาก Eco Sticker แล้ว จะเห็นว่าอัตราการประหยัดน้ำมันในภาวะการขับขี่ในเมืองนั้น จะทำให้ได้ความประหยัดที่มากโขเลยทีเดียว โดยสมาชิกหลายๆท่านเกิดความสงสัยว่า Eco Sticker ที่ระบุตัวเลขแบบนี้ ถือเป็นการหลอกลวงหรือไม่ เพราะข้อมูลตัวเลขดังกล่าว มีผลส่วนหนึ่งต่อการเปรียบเทียบสเปคก่อนการตัดสินใจซื้อรถยนต์รุ่นดังกล่าว เพราะนอกเหนือจากออปชั่นที่จัดเต็มจนล้นเกินคู่แข่งแล้ว มิติตัวรถก็ดูใหญ่โตกว่า รวมไปถึงราคาค่าตัวในรุ่นท็อปนั้นก็มีราคาที่ไม่เกิน หนึ่งล้านบาท จึงเป็นเหตุผลระดับต้นๆ ที่ทำให้เขาคิดว่าได้เลือกรถยนต์ที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้ว แต่ปัจจัยด้านราคาน้ำมันเชื้อเพลิงกลับพุ่งสูงขึ้นมากกว่าลิตรละ สี่สิบ กว่าบาท และไม่มีท่าทีว่าจะลดลงในเวลาอันใกล้ จึงทำให้สมาชิกหวนกลับมาสนใจในอัตราความประหยัดน้ำมันที่ใช้งานจริงในชีวิตประจำวันนั้นกลับไม่ดีเอาเสียเลย เพราะตัวเลขที่สมาชิกเอามาโชว์กันส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะขับในสภาวะในเมืองรถติดมากๆ หรือนอกเมืองนั้นก็ยังไม่เห็นตัวเลขที่ขึ้นไปถึง ยี่สิบ กว่าๆ ตามที่คาดหวังกัน แต่กลับได้ตัวเลขความประหยัดโชว์บนหน้าจอเฉลี่ยแล้วราว สิบสองถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร และมีคนคิดคำนวณด้วยการเซตทริปและเติมน้ำมันเต็มถัง และเติมน้ำมันกลับอีกครั้งเมื่อใช้น้ำมันหมดถัง และคำนวณระยะทางที่ได้กลับพบว่าอัตราค่าเฉลี่ยยิ่งได้น้อยกว่าหน้าจอโชว์จริง ลบสองถึงลบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ซึ่งยิ่งทำให้เกิดความสงสัยและไม่พอใจเป็นอย่างมากกับสมาชิกผู้ใช้งาน ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ทาง GWM ก็ได้ปล่อยอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่มาให้ได้อัปเดตกัน ผ่านระบบโฟต้าและหลายๆท่านก็ตั้งความหวังไว้ว่าหนึ่งในเหตุผลของการปล่อยอัปเดตในครั้งนี้ จะมาเพื่อช่วยแก้ไขเรื่องอัตราการบริโภคน้ำมันให้ดียิ่งขึ้น แต่ครั้นมีสมาชิกที่อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น กลับไม่เป็นดังหวังเช่นเคย เพราะอัตราประหยัดน้ำมันยังไม่ได้ดีขึ้นไปจากเดิม ซ้ำร้ายรู้สึกว่าเปลืองน้ำมันมากกว่าเดิมเสียอีก โดยก็ได้มีสมาชิกหลายๆท่านเริ่มเสียงแตก และทนไม่ไหวที่ต้องมาเจอสภาวะแบบนี้ ในวิกฤตน้ำมันแพง และช่วยกันออกมาโพสต์กดดัน GWM ให้ออกมารับผิดชอบ หรือให้ข้อมูลอะไรกับผู้ใช้งานบ้าง จนล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมา ผู้ที่ใช้ User GWM Thailand ก็ได้ออกมาชี้แจงว่า
สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน จากการที่พี่ๆได้มีการแสดงความกังวลเกี่ยวกับอัตราการบริโภคน้ำมันของ HAVAL JOLION และตัวเลขการบริโภคน้ำมันที่แสดงบนหน้าจอแสดงผลไม่ตรงกับการคำนวณตามระยะทางจริงนั้น ทางบริษัทอยากแจ้งทุกท่านว่า เราได้รับทราบถึงข้อกังวลใจของทุกท่านและไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ทั้งนี้ทางทีมวิศวกรฝ่ายวิจัยและพัฒนาและช่างเทคนิครวมถึงทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังทำการศึกษาวิเคราะห์และรวบรวมข้อมูล รวมถึงได้ร่วมมือกับท่านเจ้าของรถบางท่านที่มีความกังวลดังกล่าวเพื่อนำข้อมูลการขับขี่และการบริโภคน้ำมันมาประกอบการวิเคราะห์ด้วยเช่นกันครับ โดยเราจะแจ้งถึงความคืบหน้าให้ท่านทราบโดยเร็วที่สุดครับ บริษัทขอขอบคุณทุกๆความคิดเห็นที่มีค่าจากทุกท่านมากๆครับ เรายินดีรับฟังทุกความคิดเห็นและข้อแนะนำต่างๆ เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการของเราให้ดียิ่งๆขึ้นไปครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
แต่คำชี้แจงที่ออกมานั้นกลับไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นแต่อย่างใด และหลายๆคนอยากได้คำตอบที่ชัดเจนมากกว่านี้ ว่าเพราะเหตุใดตัวเลขที่เคลมความประหยัดน้ำมันใน Eco Sticker และการใช้งานจริงกลับแตกต่างกันอย่างฟ้ากับเหว ถ้าเทียบคู่แข่งอย่าง Toyota Corolla Cross ที่เป็นรุ่น HYBRID ที่แจ้งอัตราบริโภคน้ำมันใน Eco Sticker ในสภาวะการขับขี่โดยรวม โดยแจ้งไว้ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกันกับ HAVAL JOLION ในสภาวะเดียวกัน และเมื่อไปดูกลุ่มสมาชิกที่ใช้งาน Toyota Corolla Cross รุ่น HYBRID ส่วนใหญ่ก็ได้ตัวเลขความประหยัดน้ำมันบนหน้าจอ ที่ใกล้เคียงกับ Eco Sticker หรือมากกว่า โดยไม่ต้องพยายามอะไรมาก ตัวเลข ยี่สิบ กว่าๆก็มีให้ได้เห็นกันเป็นเรื่องปกติ หรือแม้กระทั่ง HONDA HRV รุ่น HYBRID ที่เคลมความประหยัดน้ำมันในสภาวะการขับขี่โดยรวมไว้ที่ ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร ตาม Eco Sticker นั้น สมาชิกผู้ใช้งานจริงในกลุ่ม HRV ส่วนใหญ่ก็ยังมีตัวเลขสวยๆมาอวดกัน ที่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร และซ้ำร้ายไปกว่านั้นตัวเลขที่ดีที่สุดมีให้เห็นมากถึง ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว หรือการขับแบบหนักๆ ยังไงก็ต้องเห็นตัวเลขอยู่ที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นที่น่าพอใจเมื่อเทียบกับ Eco Sticker และตัวเลขระดับนี้สำหรับ HAVAL JOLION นั้นก็มีให้เห็นได้เช่นเดียวกัน แต่อาจจะต้องใช้ความพยายาม หรือมีเงื่อนไขในการขับขี่ที่ค่อนข้างจำกัด จึงจะปั้นตัวเลขสวยๆแบบนี้ขึ้นมาให้ได้เห็นได้ และดูเหมือนว่าสมาชิกผู้ใช้งานบางส่วน ยังไม่ได้จบเรื่องราวคาใจไว้เพียงแค่นี้ เพราะมีการเค้าดาวและให้เวลากับทาง GWM ให้รีบหาคำตอบหรือคำชี้แจงมาเปิดเผย เพราะไม่เช่นนั้นแล้วงานมอเตอร์โชว์ที่จะจัดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์จากกลุ่มสมาชิกที่รวมตัวกันที่หน้างานก็เป็นได้ ก่อนหน้านี้นโยบายหลักของทาง GWM ประเทศไทย ได้ประกาศเป็นนโยบายหลักที่ชัดเจนอยู่แล้วว่า ต้องการรับฟังปัญหาจากสมาชิกผู้ใช้งานจริง และจะรีบดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างจริงจัง เพื่อตอบสนองการใช้งานอย่างยอดเยี่ยมให้กับเหล่าสมาชิกผู้ไว้วางใจเลือกใช้แบรนด์ GWM ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าจับตามองกันต่อว่า GWM จะเดินเกมการตลาดต่ออย่างไร จะสามารถแก้ไขปัญหาหรือประวิงเวลา เพื่อหาเหตุผลมาชี้แจงได้ทันเวลาตามที่ผู้ใช้งานกำหนดหรือไม่ และยิ่งจะมีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ต่อไปอนาคต ปัญหาเหล่านี้จะส่งผลกระทบถึงรถยนต์ที่จะเปิดตัวใหม่ๆ หรือไม่ และปัญหาที่แท้จริงแล้วในกรณีนี้เกิดจากอะไรกันแน่ ปัญหาที่แท้จริงเกิดจากตัวรถหรือเป็นที่ User Error กันแน่ หรือถึงคราวแล้วที่เราต้องปฏิบัติตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีแบบจริงๆจังๆเสียที ทางทีมงาน Z-Element Channel ขอเป็นกำลังใจและเอาใจช่วยห่างๆนะครับ แล้วสมาชิกผู้รับชมมาถึงตอนนี้ คิดว่าปัญหาเรื่องอัตราความประหยัดน้ำมันที่แท้จริงแล้ว ของ HAVAL JOLION นั้นเกิดจากอะไรกันแน่ ระหว่างตัวเลขการคำนวณบนหน้าปัดผิดเพี้ยน หรือข้อมูลใน Eco Sticker ไม่ตรงตั้งแต่แรก หรือระบบ HYBRID ของ JOLION นั้น ไม่ได้ประหยัดจริงเหมือนที่โฆษณาไว้เหมือนค่ายอื่นๆ หรือที่แท้จริงแล้วนี่คืออัตราประหยัดน้ำมันที่แท้จริงของ HAVAL JOLION รุ่น HYBRID ซึ่งถ้ามีเทียบกับรุ่นที่เป็น ไอ ซี อี หรือเครื่องยนต์ล้วนๆแล้วนั้น ที่จำหน่ายในต่างประเทศ ถือว่าประหยัดมากกว่าเดิมเพียงเล็กน้อย อาจจะถือว่าเป็นเรื่องปกติของรถยนต์รุ่นดังกล่าวหรือไม่อย่างไร หรือว่าขนาดหรือปริมาณของแบตเตอรี่ HYBRID ที่มีการเก็บประจุไฟฟ้า อาจจะมีขนาดเล็กเกินไปหรือไม่ จนไม่สามารถส่งผลให้ความประหยัดน้ำมันเกิดขึ้นกับรถยนต์ HYBRID ของโจไลออน ทั้งนี้สมาชิกสามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ใครที่สนใจข้อมูลเหล่านี้ หรือเรื่องราวดังกล่าวสามารถเข้าไปติดตามต่อได้ที่ กลุ่มหรือเพจของ HAVAL JOLION ได้ในทุกช่องทาง และคอยติดตามตอนต่อไปนะครับว่า ทาง GWM จะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไร และจะได้คำตอบเป็นที่พอใจของสมาชิกหรือไม่ ในวันนี้ทาง Z-Element Channel ขอรายงานสถานการณ์ไว้เพียงเท่านี้ โปรดติดตามกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอกราบขอบพระคุณแฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกันเรื่อยมานะฮะวันนี้เรามีแฟนเพจทาง Facebook นะครับสามารถค้นหาได้จาก แอท ซี Element Channel นะครับตามที่ขึ้นหน้าจอณขณะนี้หรือท่านสามารถติดต่อโฆษณาได้ตามช่องทาง Facebook Fanpage หรือติดต่อทาง ไลน์ แอดที่ขึ้นณขณะนี้นะครับกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ